สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศแพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็ดีใจนะครับที่ได้มาพูดอีกทีหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับที่มีหลายๆคนถามเข้ามาหลังจากที่ ได้ทำคลิปเกี่ยวกับการ วิธีเช็คการเป็นโรคอัลไซเมอร์ด้วยตัวเองง่ายๆนะครับ จริงๆเนี่ยก็ไม่ได้กะว่าจะทำแล้วมันจะดังแบบคนดูเยอะขนาดนี้นะครับ ก็ตกใจมากๆครับก็ พอมาเปิดอีกทีนึงก็ ผมว่าคนดูเยอะเป็นหมื่นคนนะครับ ก็เลยเห็นคอมเมนต์ว่ามีบางท่านถามว่า แล้ว เราจะมีวิธีป้องกันยังไงให้เรามีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์ให้น้อยที่สุดนะครับ ก็คิดว่าเดี๋ยวมารวบรวมข้อมูลแล้วก็มาเล่าให้ฟังนะครับ ใครที่ไม่มีเวลาเนี่ย ก็แนะนำไปฟังตอนท้ายคลิปได้เลยนะครับหมอจะพูดเรื่องวิธีการออกกำลังกายที่เขาแนะนำว่าทำยังไงที่จะมีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์ได้ให้ลดลงน้อยที่สุดนะครับ อันนี้เหมือนกับ spoil เนื้อหาข้างหลังเลยนะครับเผื่อคนไม่มีเวลานะ แต่ว่าที่ตั้งใจจะพูดเนี่ยคือเนื่องจากว่าเวลา หมอเนี่ยจะพูดเรื่องเกี่ยวกับหลักฐานทางการแพทย์เนี่ยมันจำเป็นต้องมีเอกสารอ้างอิงนะครับ พูดลอยๆมันไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นข้อมูลที่มีงานศึกษาแล้ว แล้วก็มีงานวิจัยออกมาแล้ว เพราะฉะนั้นช่วงแรกๆที่หมอพูดเนี่ยอาจจะดูเว่นเวอร์นิดนึง เพราะว่า อยากให้รู้ว่าการที่เราจะได้ข้อมูลมาพวกนี้มันมาจากไหน จะได้มีความมั่นใจ ในน้ำหนักของข้อมูลที่หมอจะได้พูดไปนะครับ สมมติว่าหมอมาพูดลอยๆเนี่ยมันจะฟังแล้วมันจะไม่น่าเชื่อถือ มันต้องมีงานศึกษา มีข้อมูลนะครับ ซึ่งก็มีคอมพิวเตอร์วางอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะครับนะ ถ้าผมลืมผมก็จะขออนุญาตเปิดดูนะ ก็เลยจำเป็นต้องพูดเกี่ยวกับเขาเรียกว่าการ collecting data หรือการรวบรวมข้อมูลว่ามันมี ความน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับ แล้วก็การตรวจทานข้อมูลว่าตรวจทานข้อมูลว่าข้อมูลพวกนี้อยู่ในน้ำหนักเกณฑ์ในการ ที่จะน่าเชื่อถือขนาดไหนนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือข้อมูลซึ่งถ้าใคร ข้ามไปฟังเพื่อได้ข้อมูลตอนจบเลยนะครับหมอก็สรุปให้เลยว่า สิ่งที่มีงานศึกษามากที่สุดในการป้องกันโรคอัลไซเมอร์หมอเน้นนะครับก็คือการป้องกันนะครับ โรคไม่ให้เป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับหมอไม่ได้พูดถึงตอนที่เป็นอัลไซเมอร์แล้วจะรักษายังไงนะครับ คลิปนี้จะพูดว่าอะไรที่เป็นตัวป้องกันไม่ให้เป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ มีข้อมูลทางการแพทย์มากที่สุดเนี่ยก็คือต้องพูดว่าเป็นการออกกำลังกาย แต่ว่ามันจะมีลักษณะของการออกกำลังกายที่มีรายละเอียดตามงานวิจัยเนี่ยเดี๋ยวหมอจะขอพูดตอนหลังนะครับ ก็ใครไม่เวลาน้อยก็ข้ามไปเลยนะครับ คราวนี้มาพูด part ที่ต้องใช้คำว่าเว่นเวอร์มากๆก็คือว่า แล้วเวลาหมอจะพูดงานศึกษาเนี่ยงานศึกษาแต่ละชิ้นเนี่ยมันเชื่อถือได้ขนาดไหนเพราะว่าทางการแพทย์เนี่ยแพทย์ไม่สามารถพูดแบบลอยๆโดยไม่มีข้อมูลได้ว่าคุณจะไม่เป็นอัลไซเมอร์นะถ้าคุณทำ1 2 3 4อย่างนี้ ถ้าไม่มีอะไร support เนี่ย เราจะพูดลอยๆอย่างนั้นมันไม่มีน้ำหนักคุณหมอจะคิดเองอย่างนั้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราพูดถึงข้อมูลแล้วเนี่ยผมก็ต้องพูดว่า ข้อมูลทางการแพทย์ที่หมอจะมาพูดวันนี้นะครับมันอยู่ในหมวดของเขาเรียกว่า meta analysis นะครับ คำว่าเรามาเข้าใจด้วยกันก็อย่างนี้แล้วกันนะครับคือข้อมูลทางการแพทย์เนี่ยที่ถือว่ามีน้ำหนักมากๆเลยครับก็คือ การรวบรวมข้อมูลปริมาณมากมาพูรวมกันนะครับเหมือนหมอคนนั้นศึกษาไว้หมอคนนี้ศึกษาไว้ทั่วโลกเนี่ยแล้วเราเอามายำรวมกันให้กลายเป็นกลุ่มใหญ่ๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่า คนนั้นทำแล้วก็ผลเป็นอย่างนั้นคนนี้ทำผลเป็นอย่างนั้นจำนวนคนไข้เอามารวมๆกันเนี่ยแล้วเอามาวิเคราะห์อีกรอบนึงเนี่ยจะถือว่าเป็นงานศึกษาที่มีน้ำหนักนะครับอันที่2อันนี้ก็คืองานศึกษาที่เราเรียกว่า meta analysis นะครับซึ่ง ก็อาจจะต้องทำในกรณีที่เป็นโรคที่พบบ่อยถ้าเป็นโรคที่เจอน้อยเนี่ยก็อาจจะไม่มีงานศึกษาในระดับที่เรียกว่า meta analysis คือ เอางานศึกษาของเป็น10 10เป็นพันๆชิ้นเนี่ยมารวมกันนะครับแล้วก็จะได้จำนวน เขาเรียกว่าเป็นผู้ร่วมวิจัยปริมาณมากนะครับ การแปลผลก็จะมีความแม่นยำมากขึ้นอันที่2คือเป็นงานศึกษาที่เขาเรียกว่าไม่มี bias ก็คือ เป็นงานศึกษาที่ มีการออกแบบงานศึกษาได้แบบว่าละเอียดอ่อนไม่มี การบิดเบือนไม่มีการที่ข้อมูลได้มาโดยบังเอิญนะครับ เป็นการควบคุม สิ่งแวดล้อมในการวิจัยแบบทุกอย่างเลยนะครับ เขาเรียกว่าเป็น randomized control trial นะครับก็คือว่า งานศึกษาประเภทนี้จะเป็นงานศึกษาที่ เชื่อถือได้เยอะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า มีการควบคุมปัจจัยทุกอย่างเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นปัจจัยที่เราศึกษาเนี่ยจะเป็นปัจจัยเดียวที่ เราไม่ได้ควบคุมซึ่งมันจะได้ข้อมูลที่แม่นมากนะครับ หมอยกตัวอย่างว่า สมมติว่า มีการ รับประทานยา2ตัว นะครับเทียบกันนะครับ งานศึกษาในประเภทนี้นะครับก็จะต้องเป็นงานศึกษาที่รับประทานยา2ตัวนี้ โดยที่คนไข้ แต่ละคนเนี่ย ได้รับการ random คือหมายถึงว่า คนไข้เองเนี่ยก็ไม่ได้รู้ว่ากินยาตัวไหนยา A หรือยา B นะครับ เมื่อกินไปแล้วเนี่ย คนไข้ก็ไม่รู้ว่าได้ยาตัวไหนไปกิน คนที่ดูผลการรักษาจากยาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าคนไข้ตัว ขอโทษทีคนไข้คนไหนเนี่ยนะครับได้ยาตัวไหนไปกินด้วยฉะนั้นต่างคนเนี่ยก็ไม่รู้ว่าได้ยาตัวไหนไปกินหมอเอง ก็ไม่รู้ว่าคนไข้เนี่ยคนที่กำลังดูผลการรักษาว่าดีขึ้นหรือแย่ลงเนี่ยเขาได้กินยาตัวไหนเพราะฉะนั้น แล้วปัจจัยอื่นๆเนี่ยก็คือการรับประทานยาอย่างอื่นนอกเหนือจากนี้เนี่ยถูกควบคุมทั้งหมดนะครับ การที่คนไข้จะมา follow up เพื่อวัดผลเนี่ยก็ถูกควบคุมโดยเวลาที่เป๊ะๆๆทุกอย่างนะครับ ผลเลือดก็เจาะเหมือนๆกันทุกอย่างนะครับเวลาในการประเมินก็เหมือนๆกันทุกอย่างนะครับ พวกนี้จะเป็นงานศึกษาที่ใช้คำว่ามันไม่มีการตัวแปรอะไรที่มันควบคุมไม่ได้ฉะนั้นกลุ่มนี้จะเป็นงานศึกษาที่ มีเนื้อหาที่มีน้ำหนักมากนะครับ อันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะครับส่วนงานศึกษาในระดับอื่นอย่างเช่นมองย้อนหลังกลับไปในข้อมูลว่า คนไข้กินยาตัวนี้แล้วดีนะ ตอนนี้เขากินแล้วดีแล้วก่อนหน้านี้อาการเขาเป็นยังไงไปดูย้อนหลังจากเวชระเบียนหรือจากที่ญาติเล่าให้ฟัง ส่วนคนที่กินยา B เนี่ยไปมองย้อนหลังว่าก่อนที่เขากินอาการเป็นยังไงจากเวชระเบียนที่มันเป็นการย้อนหลังหรืออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าน้ำหนัก ในความที่มีน้ำหนักของข้อมูลแน่นๆเนี่ยมันก็จะน้อยลงตามลำดับไปจนถึงแบบเป็นกลุ่ม คนไข้เล็กๆที่แบบว่าเกิดจากการสังเกตของแพทย์อะไรพวกนี้ก็จะได้น้ำหนักน้อยลงอีกนะครับ อันนี้หมอพูดถึงเรื่อง ข้อมูลว่าการศึกษาประเภทไหนเนี่ยที่จะได้ มีความน่าเชื่อถือมากนะครับ ฉะนั้นหมอจะพูดว่างานศึกษาที่หมอจะพูดวันนี้นะครับเข้าเรื่องสักทีนะ ว่าที่หมอจะพูดวันนี้เนี่ย เป็นงานศึกษาที่ เกิดจากการที่เป็น meta analysis ก็คือดีมากสำหรับข้อ1นะครับก็คือเป็นการพูลของคนไข้เนี่ย ทั้งหมดรวมกันนะครับ 20,000 คนนะ ก็คือเยอะมากเลยแล้วก็ follow up คนไข้เนี่ยก็คือติดตามคนไข้เนี่ยประมาณ5 ปีถึง 7 ปีครับคนไข้เนี่ยยังไม่เคย เป็นโรคอัลไซเมอร์มาก่อนเป็นคนที่มีอายุประมาณ 65-70 ปีขึ้นไปและยังไม่เคยเป็นอัลไซเมอร์นะครับนะ แล้วก็ติดตามมา 5 ปีถึง 7 ปีพออายุมากขึ้นเนี่ยก็เริ่มจดบันทึกทดสอบว่าใครที่เป็นอัลไซเมอร์ บ้างนะครับในกลุ่ม 20,000 คนนะแล้วก็ Meta Analysis ที่เอามาเนี่ยนะครับ จำนวนคนไข้เยอะขนาดนี้ก็ค่อนข้างน่าเชื่อถือแล้วก็เป็นงานศึกษาของศูนย์งานวิจัยเนี่ยแต่ละที่ในแต่ละประเทศนะครับซึ่งมีความอิสระต่อกันฉะนั้นมันก็ยิ่งน่าเชื่อถือนะครับ อันที่2คือแต่ว่าเป็นงานศึกษาเนี่ยที่ไม่ใช่เป็นงานศึกษาในระดับ RCT หรือ Randomized Control Trial นะครับก็คือว่า เป็นการเหมือน มองย้อนหลังกลับไปหรือมองไล่ไปข้างหน้านะครับแต่ว่าไม่ได้มีการ random ของ คนไข้ว่าจะเข้า คุณอย่างเช่นนะครับยกตัวอย่างเช่น คนไข้เนี่ย แบ่งเลยนะคุณมา100คนเนี่ย25คนเนี่ยออกกำลังกายแค่2ครั้งต่อสัปดาห์อีก25คน1ใน4เนี่ยออกกำลังกาย3ครั้งต่อสัปดาห์ อีก25คนออกกำลังกาย4ครั้งอีก25คนเนี่ยออกกำลังกาย5ครั้งต่อสัปดาห์แล้วก็ติดตามไปเลย5ปี7ปีว่ากลุ่มไหนเป็นอัลไซเมอร์มากกว่ากันอันนี้มันเป็นงานศึกษาที่เหมือน modify ชีวิตเขานะครับในการศึกษา กลุ่มที่เป็นลักษณะของติดตามคนไข้ที่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ยมันคงทำไม่ได้นะครับไปบังคับเขาว่าคุณต้องออกกำลังกายเวลาเท่านี้เท่านั้นแค่นั้นนะครับ ฉะนั้นมันจะเป็นงานศึกษาที่ในระดับรองลงมาซึ่งก็ยังดีอยู่นะครับเป็นลักษณะว่า เหมือนติดตามคนไข้ไปเรื่อยๆข้างหน้าว่าในกลุ่มคนที่ออกกำลังกายประมาณเนี้ยนะครับคุณจะมีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์มากหรือน้อยเทียบกับคนที่ออกกำลังกาย น้อยกว่าหรือออกกำลังกายเยอะกว่าคุณนะครับแล้วก็ติดตามไปหรือออกกำลังกายประเภทไหนถึงจะทำให้มีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์น้อยกว่าโดยการติดตามคนไข้ที่ยังไม่เป็นอัลไซเมอร์เนี่ย จนไปถึงว่าเขาเป็นอัลไซเมอร์นะครับ ฉะนั้นงานศึกษาที่หมอจะพูดวันนี้ก็คือถือว่าน่าเชื่อถือแล้วกันนะครับเพราะว่าก็ทำมาในช่วงประมาณสัก ปี 2015 แถวนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีลามมาแถวปี เกือบ2020 บาง paper นะครับแล้วก็เป็น paper ที่เก็บข้อมูลย้อนหลังตั้งแต่ปี 1966 นะครับแล้วก็ติดตามคนไข้มา แล้วก็รวบรวมเนี่ยในกลุ่มที่เป็น Meta Analysis ก็คือเอา paper เอางานศึกษาเนี่ยมาเกือบ 2,000 ชิ้นนะครับ เอามารวมยำกันแล้วก่อนที่จะยำเนี่ยก็เอามากรองดูว่าอันไหนน่าเชื่อถือไม่น่าเชื่อถือ อันไหนที่ดูแล้ว น่าเชื่อถือน้อยก็ทิ้งไปนะครับจนเหลือแค่ 9 งานวิจัยนะครับที่ อยู่ใน center ต่างๆทั่วโลกนะครับ9งานวิจัยเนี้ยประกอบด้วยคนไข้ผู้ร่วมวิจัยทั้งหมดรวมกันเนี่ยประมาณ 20,000 คนนะครับฉะนั้นก็ได้ข้อมูลสรุปมาและงานศึกษาส่วนใหญ่และก็งานศึกษาที่ มีน้ำหนักในการ ให้น้ำหนักความน่าเชื่อถือเนี่ย ค่อนข้างดีนะครับถึงไม่ถึงกับเป็นการแรนดอมเพราะมันทำไม่ได้แต่ว่า ก็เรียกว่าเป็นการติดตามไปข้างหน้าซึ่งก็เป็นรองจากดีที่สุดแล้วกันในแง่ของความน่าเชื่อถือของเนื้อหานะครับคราวนี้สรุปเลยก็คือว่าเป็นงานศึกษาที่น่าเชื่อถือมากนะครับแล้วก็จำนวนคนไข้ค่อนข้างเยอะนะครับ 20,000 กว่าคนนะ ติดตามคนไข้ไป5ปีถึง7ปีนะครับสรุปเลยก็คือ หมอจะพูดเร็วๆก่อนนะครับ อันที่มีประโยชน์มากๆเลยในงานศึกษาแทบทุกชิ้นเลยก็คือการออกกำลังกายจะทำให้เราป้องกันหรือลดความเสี่ยงในการเป็นอัลไซเมอร์ได้ มีน้ำหนักของเนื้อหาเนี่ยมากที่สุดนะครับ ก็คือการออกกำลังกายนะครับแต่เดี๋ยวหมอจะอธิบายตอนท้ายคลิปเลยว่า ในงานศึกษาเนี่ยเขาให้ออกกำลังกายประมาณไหนนะครับ ส่วน งานศึกษาย่อยๆลงมานะครับงานศึกษาย่อยๆลงมาเนี่ยก็จะมีตามนี้นะก็คือว่า มี การกินอาหารที่มีสุขภาพแบบครบ5หมู่นะครับซึ่งก็ต้องไปลงอีกทีว่า ครบ5หมู่อะไรในปริมาณไหนนะครับ มีวิตามินบางตัวนะครับอย่างเช่นวิตามิน C วิตามิน B นะครับแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวหมออาจจะขอพูดลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็มีวิตามิน E นะครับ E ด้วยนะแต่ว่าอันนี้เดี๋ยวค่อยลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งถ้าคนสนใจก็เดี๋ยวจะพยายามรวบรวมข้อมูล มาพูดอีกทีว่าโดสมันประมาณไหนนะครับอย่างวิตามิน C ที่หมอดูเนี่ยก็โดสประมาณ500มิลลิกรัมขึ้นไปในงานศึกษานะครับ วิตามิน C นะครับวิตามิน B เนี่ยก็เขาไม่ได้ระบุอะไรมากแต่ต้องไปอ่านลงลึกอีกทีหนึ่งวิตามิน E เนี่ย มันพอดีมันมีความขัดแย้งของข้อมูลบางอย่างว่าป้องกันอัลไซเมอร์แต่ว่ามันก็ต้องไประวังโรคอื่นเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้แนะนำในคนไข้ทุกรายนะครับ นอกจากการออกกำลังกายแล้วการกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วเนี่ยนอกนั้นก็เป็นการ ลดปัจจัยเสี่ยงเกี่ยวกับโรคต่างๆที่จะทำให้มีโอกาสเป็นอัลไซเมอร์ในอนาคตได้ง่ายนะครับอย่างเช่นหนึ่งล้มบ่อยอุบัติเหตุบ่อยครับการทรงตัวไม่ดีนะครับเคยเป็นโรคหลอดเลือดตีบสูบบุหรี่จัดนะครับแล้วก็อ้วนนะครับอ้วนเนี่ยก็เป็นอีกอันนึงที่ ตามมาจากการออกกำลังกายน้อยเพราะอ้วนเนี่ยโอกาสเป็นอัลไซเมอร์ก็กลับเยอะขึ้นนะครับ นอกนั้นก็คือปัญหาเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์นะครับมีอารมณ์ซึมเศร้านะครับแล้วก็การนอนหลับที่ไม่ดีพอเกี่ยวด้วยนะครับฉะนั้นถ้าเกิดว่าถามว่าคุณอยากป้องกันอัลไซเมอร์เนี่ยทำยังไงอันแรกคือต้องออกกำลังกายนะครับ อันที่สองคือว่าต้อง กินอาหารครบ5หมู่ มีการนอนหลับที่ดีอารมณ์ดีโอ้โหเรียกว่าต้องครบแบบสุขภาพดีซึ่งก็ทำยากเหมือนกันนะครับส่วนวิตามินเนี่ยเป็นแค่องค์ประกอบนะครับวิตามินที่มีในงานศึกษาเนี่ยก็คือ ตัว C นะครับตัว B boy นะครับตัว E นะครับแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็คือพวก B10 นอกจาก B1 แล้วนะครับก็มี B12 มีโฟลิกที่ใช้ ในการบำรุงครรภ์ของผู้หญิงนะครับ ที่ผู้หญิงกินตอนตั้งครรภ์นี่แหละครับเพราะกลุ่ม2 B12 กับโฟลิกมันทำให้ เกิดการสมดุลของสารตัวหนึ่งที่เรียกว่าโฮโมซิสเตอีนนะครับซึ่ง มันจะทำให้เกิดการอักเสบของระบบต่างๆในร่างกายเนี่ยน้อยลงนะครับ ฉะนั้นไอตัว B12 กับโฟลิกเนี่ยหมอก็อาจจะต้องบอกว่าใครที่กินเจหรือมังสวิรัติเนี่ยก็อาจจะต้อง กินเสริมนิดนึงเพราะว่าโดยมากเนี่ยพวก B12 กับโฟลิกเนี่ยมันจะอยู่ในเนื้อสัตว์ส่วนใหญ่ครับ ใครที่กินเจหรือมังสวิรัติที่เคร่งมากๆเนี่ยก็อาจจะต้องกินเสริมเพื่อป้องกันโรคอัลไซเมอร์เหมือนกันนะครับ อันนี้หมอก็พูดตามหลักวิชาการนะคราวนี้มาพูดถึงการเอ็กซ์ไซส์ดีกว่านะครับเพราะว่า ใครที่ฟังไม่ทันนะครับก่อนหน้านี้ทั้งหมดเลย อยากมาฟังเรื่องออกกำลังกายเนี่ยก็มาจบที่นาทีที่16นะครับ การออกกำลังกายที่งานศึกษาที่หมอพูดเนี่ยเขาแนะนำนะครับก็คือมีการออกกำลังกายเนี่ย เรียกว่า3องค์ประกอบนะครับที่ ควรจะต้องรวมกันเป็นองค์ประกอบเหล่านี้แล้วจะมีโอกาสในการเป็นอัลไซเมอร์น้อยลงนะครับ อันแรกเลยนะครับก็คือจะต้องเป็นการออกกำลังกายประเภทที่เป็นการออกกำลังกายจริงๆ15นาที ต่อวันนะครับอย่างน้อย3วันต่อสัปดาห์นะครับอันนี้เป็นงานศึกษาที่หมออ้างอิงมาจากในงานศึกษาใหญ่นะครับ ที่อยู่ใน 20,000 คนนั้นนะครับก็1ก็คือต้องเป็นการออกกำลังกายแบบแท้จริงนะครับ15นาทีต่อวันอย่างน้อย3วันต่อสัปดาห์ขึ้นไปนะครับ คำว่าการออกกำลังกายแบบแท้จริงเนี่ยหมายความว่าไงก็คือหมายความว่าจะเป็นการเดินนะครับจ็อกกิ้งนะครับวิ่งเหยาะๆนะครับ การว่ายน้ำนะครับการ เล่นกีฬาต่อเนื่องตีในฝรั่งเขาก็ตีกอล์ฟนะครับหรือเราจะเตะฟุตบอลเล่นบาสเกตบอลนะครับหรือว่า จะเดิน jog trail ก็คือเดินแบบเหมือนเดินแบบลุยหน่อยๆอย่างเงี้ยครับก็ได้นะครับ ไม่นับรวม งานบ้านงานอดิเรกอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้งานศึกษา องค์ประกอบแรกที่ต้องมีนะครับก็ คือตัวนี้นะครับอันที่2ก็คือ ถ้าเป็นการออกกำลังกายประเภทที่ดีรองลงมานะครับก็คือ ออกกำลังกายอะไรก็ได้นะครับ อย่างน้อยๆเนี่ย หมุนเวียนกันเนี่ย4ประเภทขึ้นไปนะครับคือหมายความว่า จะเป็นกีฬาก็ได้จะเป็นงานบ้านก็ได้จะเป็นงานอดิเรกก็ได้นะครับ อย่างเงี้ยขอให้มี4ชนิดเนี่ยขึ้นไป ใน1สัปดาห์นะครับ ถามว่าไอ้4ชนิดเนี้ยมีนับรวมอะไรบ้างครับกีฬาก็คือ ทุกอย่างเลยทั้งว่ายน้ำฝรั่งก็เหมือนเดิมกอล์ฟเทนนิสนะครับจะตีปิงปองเล่นฟุตบอลบาสเกตบอลอะไรก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือประเภทที่เป็นกีฬานะครับ จะไม่ใช่กีฬาก็ได้นะอย่างเช่น การฝรั่งเนี่ยเขียนว่าแบบเหมือนทำงานสวน เลี้ยงสัตว์ ปศุสัตว์อะไรเงี้ยครับของบ้านเราก็น่าจะเป็น งานการออกกำลังกายคล้ายๆงานอดิเรกกลางแจ้งนะครับพวกปลูกต้นไม้ทำสวนปลูกผักทำครัวอะไรเงี้ยครับ หรือเป็น กลุ่มที่ทำงานบ้านอะไรก็ยังได้นะครับ รวมๆกันนะครับหรือเป็นกลุ่มที่เป็น exercise เป็นกีฬาแบบแรกอันนี้หมอพูดไปแล้วเนาะหรือว่าเป็นงานอดิเรกนะครับก็ได้ที่มีการเหมือน activity นะครับ ขอให้มีความหลากหลายเนี่ยสี่อย่างขึ้นไปเนี่ย ก็ถือว่ามีโอกาสในการป้องกันโรคอัลไซเมอร์นะครับ อันสุดท้ายก็คือว่านอกจากทำอย่างแรกอย่างที่2แล้วอย่างที่3นั่นก็คือว่า แคลอรี่ของคือการเผาผลาญพลังงานเนี่ยของหมวดที่1และหมวดที่2เนี่ยรวมกันเนี่ยควรจะเกินประมาณ 1,600 แคลอรี่กว่าๆนะครับต่อสัปดาห์นะ ถ้าให้คำนวณเนี่ยมันจะประมาณเกือบๆ250 แคลอรี่ต่อวันนะครับ คือ ถามว่า250กิโลแคลอรี่ต่อวันเนี่ยมันหนักขนาดไหนนะก็คือรวมทั้งหมด1หมวด2เนี่ย หนักขนาดไหนเนี่ยคืออันนี้หมอเองเนี่ยวิ่งจ็อกกิ้งนะครับประมาณ5กิโลเมตรนะครับประมาณ5วิ่งเร็ว5กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย มันจะใช้เวลาประมาณสัก ชั่วโมงหนึ่งนะครับประมาณสักชั่วโมงหนึ่งก็จะได้ประมาณสัก250แคลอรี่นะครับ ถ้าอันนี้หมายถึงการวิ่งสักชั่วโมงหนึ่งด้วยความเร็วมาสัก5กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับแต่ไอ้คำว่า 1,600 กิโลแคลอรี่ต่อสัปดาห์เนี่ยคือเขาหมายถึงรวม ทั้งข้อ1ที่เป็นกีฬานะครับ กีฬา3ครั้งต่อสัปดาห์เกิน15นาที ต่อครั้งนะครับรวมกับไอ้อันที่2ก็คืออะไรที่ไม่ใช่กีฬาก็ได้ขอให้เป็นกิจกรรมที่มีการออกกำลังกายทำสวนทำงานบ้านนะครับ ทำงานอดิเรกที่เป็นลักษณะเหมือนต้องออกกำลังต้องออกแรงหน่อยนะครับแล้วก็ เก็บของ เรียกว่าไป เคลียร์สวนนะครับไปปลูกต้นไม้เก็บ อะไรบ้าน ทำครัวยังได้เลยนะครับทำกับข้าวที่แบบว่าเยอะนิดนึงมีเหนื่อยอะไรเงี้ยครับ แล้วมารวมๆกับพวกกีฬาแล้วก็พวก งานอดิเรกนะครับให้รวมๆกันได้ประมาณ 1,600 กิโลแคลอรี่ต่อวันหรือประมาณ250กิโลแคลอรี่ต่อวันเนี่ยก็ถือว่าพอนะครับซึ่งจริงก็ ง่ายไหมก็ถือว่าไม่ง่ายนะครับแต่ว่าการที่ทำประมาณนี้นะครับสามารถลด ทำไปติดต่อกัน5ปี7ปีเนี่ยสามารถลดความเสี่ยงในการเป็นอัลไซเมอร์เนี่ยได้ถึง 20-50% เลยนะครับซึ่งค่อนข้างเยอะมากนะครับฉะนั้นอันนี้หมอก็เลยบอกว่า ขอเน้นไว้อันเดียวเลยก็คือว่า ถ้า การออกกำลังกายนะครับที่ป้องกันอัลไซเมอร์ได้นะครับ1คือ เป็นการออกกำลังกายประเภทที่เป็นลักษณะของกีฬานะครับเป็นการออกกำลังหรือเดินก็ได้นะครับกีฬาทุกชนิดนะครับ เปลี่ยนการออกกำลังกายแบบจริงจังเนี่ยแค่15นาทีต่อวันเกิน3วันต่อสัปดาห์นะครับ2ก็คือเป็นงานอดิเรกหลายๆอย่างเน้นหลายๆอย่างนะครับคือ ไม่ใช่ว่าวิ่งก็วิ่งอย่างเดียวทำสวนก็ทำสวนอย่างเดียวให้มีการ แบบเปลี่ยนหลายๆอย่างให้รวมกันสัก4อย่างต่อสัปดาห์ขึ้นไปนะครับ ให้มันมีความหลากหลายว่างั้นเถอะนะครับข้อที่3คือปริมาณของ การออกกำลังกายข้อ1กับข้อ2รวมกันเนี่ยต้องเยอะพอสมควรคือต้องได้ประมาณ250กิโลแคลอรี่ต่อวันซึ่งถือว่าต้อง active lifestyle เหมือนกันนะครับต้องแบบ ต้องขยันนะว่างั้นนะครับ ก็อันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับส่วน ถ้าหมอมีเวลารวบรวมข้อมูลนะครับอันที่มักจะถามกันนะครับก็คือพวกวิตามินนะครับพวก แปะก๊วยนะครับก็เดี๋ยวจะพยายามหาเวลามารวบรวมข้อมูลแล้วก็ ตอบคำถามรวบรวมแล้วก็เล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับคลิปนี้ก็น่าจะจบและน่าจะได้ข้อมูลที่ค่อนข้างดีขอบคุณครับ